สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินอีกแล้วครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งๆครับ น้ำขึ้นครับ น้ำหลายเลยครับมื้อนี้ น้ำขึ้นก็มายอกระดุ้งหาปลาครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ กระดุ้งกะกางไว้เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมยกลงอย่างเดียวครับบัดนี้ อันนี้ก็อุปกรณ์ใส่ปลาครับ เตรียมไว้แล้วครับ มาครับ ยกกระดุ้งลงครับ วางลงไว้ก่อนครับ รอจังหวะจักหน่อยครับ ให้ปลาเข้าก่อน เฮาจั่งยก ยกเบิ่งครับบัดนี้ เอา ลุ้นเบิ่งครับ หมานโตหนึ่งครับ ปลากระเดิด บ่ได้ครับ เอาลงใหม่ครับ บ่ได้อีกครับ เอาอีกเบิ่งดูครับ รอบนี้สิได้อยู่บ่ บ่ได้ครับ บ่ได้ สงสัยปลาตื้นครับ ปลาติดทางนอกครับ เข้าจากข้างนอก นี่ครับปลาที่เฮาได้ ก็ได้พอหมกอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ